วันพุธศุกร์เสาร์เวลาสามทุ่มโดยประมาณ นะครับ เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ แบ่งปันพระเครื่องนะครับ ประวัติเกจิคณาจารย์ทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ พระคณาจารย์ที่ใดครับเก่งดีนะครับ จะถูกรวบรวมครับประวัติแล้วมาถ่ายทอดผ่านหน้าจอโทรศัพท์นะครับ หรือว่าไลฟ์สดของเรานะครับ ก็จะมีทุกวันพุธศุกร์เสาร์สามทุ่ม นะครับ จนถึงประมาณสัก สิบสองนาฬิกาประมาณ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ พี่ๆท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย สวัสดีพี่ทอมมี่ สวัสดีครับ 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 เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้นะครับได้ของที่ไม่คิดว่าจะได้เข้ามาด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวรอพี่ๆมาพร้อมกันแล้วได้คุยทีเดียวนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมปักหมุดให้ก่อน เดี๋ยวปักหมุดให้สักเล็กน้อย สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยครับ สมาชิกใหม่นะครับ ถ้าเข้ามาแล้วนะครับ เพิ่งเคยพบเจอกันครั้งแรกนะครับ ก็สามารถกดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีกิจกรรมแจกพระกันด้วยนะครับ กิจกรรมนะครับ ให้พระฟรีฟรีนะครับ มาเร็วมาไวไว้ใจทอมมี่นี่ แล้วขึ้นเลขอันดับหนึ่งด้วยนะนะครับ ขึ้นเลขหนึ่งด้วย เดี๋ยวผมปักหมุดได้ก่อนนะครับ สมาชิกใหม่ สมาชิกใหม่ ใหม่ครับ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์นะครับ สวัสดีพี่คุณวัด สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่มเพื่อน นะครับ ที่เราอยู่กันตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ อ่าเขาเรียกว่ามีแนวทางมีความคิดเหมือนกันคือหลงรักนะครับ หลงชอบในวัตถุมงคล หลงรักในเครื่องรางนะ หลงรักในประวัติคณาจารย์ หลงรักในกรรมวิธีต่างๆนะครับ ความเป็นไปเป็นมานะครับ ก็จะมาอยู่รวมกันนะครับ แบ่งปันความรู้สึกพูดคุยนะครับ รวมถึงนะอยากจะนะหาอะไรติดสอยห้อยตัวก็แบ่งปันกันได้นะครับ ในราคาที่ เริ่มต้นศูนย์บาทแล้วจบที่พี่ๆอยากได้ นะครับ แต่หลักๆเนี่ยนะครับ ถ้าวันพุธนะครับศุกร์เสาร์เนี่ยผมไม่ได้มาเจอพี่ๆผมรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรไปนะครับ เริ่มรู้สึกแล้วนะครับ เริ่มรู้สึกบางครั้งเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าอาจจะไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวก็จำเป็นต้องขึ้นมาเหมือนกันนะครับอ่ะผมปักหมุดไว้ให้ก่อน สวัสดีพี่นะครับ ธนวัฒน์ นะครับ แสนประดิษฐ์สวัสดีครับพี่ธนวัฒน์แสนประดิษฐ์ ใครมาแล้วใครมาแล้ว นี่ดีกว่านี่ดีกว่า ใครมาแล้วครับใครมาไม่ทันไม่เป็นไรพี่ๆเดี๋ยวเรามา เริ่มนะครับเริ่มประเด็นกันก่อนดีกว่า ใครมาแล้วกดหกให้น้องหน่อยนะครับเดี๋ยวน้องจัดการอุปกรณ์แป๊บหนึ่งครับกดหกให้น้องหน่อยครับ ทักทายนะครับ ทักทายพี่ๆทุกท่านครับ อ้าว มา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 นะครับ พี่ๆชอบแบบไหนนะครับ ชอบแบบอะไรแล้วก็เก็บสะสมแบบนั้นเนี่ยผมมาวันนี้ผมมานั่งดูนะครับ มานั่งรื้อพระตัวเองนะครับ เสมาเลี่ยมหลวงพ่ออะไรพี่ข้าศึกทหารนเรศวร เสมาเลี่ยมนะครับ เป็นพิธีปีแปดสองนะครับ ปีแปดสิบถึงแปดสองนะครับ เรียกว่าเหรียญสร้างชาติ คือนะฮะเราอยู่รวมกันเนี่ยนะ ก็นะจะมีความรู้สึกคล้ายๆกัน คือเราชอบพระแบบไหนเราก็เก็บแบบนั้น วันนี้ผมมานั่งรื้อดูนะครับ นั่งจับพระจับไปจับมานะในสิ่งที่ตัวเองชอบ ปรากฏว่าผมมาดูพระผงอินโดจีน ที่ผมมี ผมจำได้รอบล่าสุดนะครับ น่าจะเดือนก่อน น่าจะเดือนก่อนหรือไม่ใช่ก็ใกล้เคียง ผมจำได้ว่าผมมีหลายสิบองค์มาก มีหลายสิบ แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมมองมองดูแล้วเนี่ยนะครับ พระที่ผมสะสมนะครับ เหลือไม่ถึงสิบแล้ว ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน ใครยืมยืมหยิบยืมไปหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ แต่ว่านี่คือพระนะครับ ที่หนึ่งอย่างเนี่ยที่ผมบอกได้เลยว่า นี่คือของดีที่อนาคตนะครับ คนจะรู้คุณค่ามากกว่านี้ นี่ฮะ นี่คือผงล้วนๆ อ่า อย่างเงี้ยผมชอบ เงี้ยผมผมชอบนะครับ ชอบในเรื่องราวของผงนะครับ รวมถึงอีกอย่างนึงที่ผมชอบ ผมชอบพระรูปหล่อ รูปหล่อ อ่ะ อย่างเงี้ย นี่นี่นี่รูปหล่อ ถามว่าเรามองเป็นงานศิลป์นะครับ การที่จะทำนะฮะ โลหะให้ขึ้นรูปมาเป็นแบบนี้นะครับ นั่นเท่ากับนอกจากเชิงช่างแล้วนะครับ จะต้องมีความวิจิตรนะครับ งามในตัวของวัตถุนั้นด้วยนะครับ ถามว่านะฮะ บางที่เนี่ยนะครับ ทำเป็นรูปพระนะครับ ที่เราเห็นแค่พระเศียรอกนะครับ ฐานเท่านั้น โอเค เรารู้เรื่องว่าเป็นรูปพระ แต่อย่างเนี้ยนะครับ ศิลปะอย่างของหัวเขาเนี่ยนะครับ หรือสายปูสุกนะครับ จะเห็นทั้งบัวนะครับ เห็นทั้งมือทั้งบาทนะครับ ต่างๆนานาครับ อ่า นะครับ แล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับ สวยงามครับ วิจิตรนะครับ อย่างเงี้ยก็น่าสนใจ นี่อย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้ปืนแตก ปืนแตกนะครับเนื้อเนื้อหาโลหะนะครับของปืนแตกน่าค้นหานะครับตรงที่ว่าเขาใช้วัสดุนะครับในการหลอมที่เป็นของเก่า เป็นอาทิพวกระฆังเก่าพระพุทธรูปเก่า ออกมาเนี่ยนะฮะสีสันเขาโอ้โหแทบจะไม่ต่างกับพระเก่าเลยฮะแทบจะไม่ต่างกันเลยฮะนะครับต้องใช้ความชำนาญในการแยกแต่จริงๆแล้วครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับโลหะต่อให้ข้างในเหมือนกันนะครับแต่ผ่านเวลาไม่เท่ากันนะยังไงของที่สร้างทีหลังก็ไม่มีทางเหมือนของที่สร้างก่อนแน่นอนนะครับความซีดความแห้งธรรมชาตินะครับรอยพุนคราบเบ้าต่างๆเราพิจารณาได้หลายๆอย่างรวมกันรวมถึง